ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat วันนี้เราจะมาเล่นเกมเตะบอลสู้กันนะ เล่นเกมเตะบอลคล้ายๆเดดบอลนั่นแหละนะ เหลือสองคนแล้วเหรอ จะจบ เหลือกี่คน หนึ่ง สอง อะไรเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย ไง ตาเขาแล้ว อ้าว จบแล้วเหรอ จะเริ่มแล้ว จะเริ่มเกมแล้ว เร็ว เริ่มเกมแล้ว โอเค เราเลือกอันนี้นะ โหมดนี้แหละ คนเลือกโหมดยากยาก โหมดยากสุด คนเลือกโหมดยากสุด โอเค โอเค เอาละ อ้าว ยังไม่มีใครตายนะ อ้าว อ้าว ใคร โอเค อ้าว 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 ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง อุ้ย ตายอ่ะ ตาย ตาย ตายเลย ตายเลย กดไม่ทัน ตายเลย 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 เอาเหลือสองคน รอบนี้มาดูกันว่าใคร อ้าว คนนี้ชนะ โอเค สุ่มก่อน มาดูกันว่าใครจะได้เริ่ม คนไหน คนนี้เหรอ อ้าวเราฆ่าเขาอีกแล้วเราฆ่าเขา เป็นไง เป็นไง โอเค โอเค เรายังไม่ตายนะ อ้าว ว่าใครจะชนะ อ่ะ คนนี้ อ่ะ ไปต่อ อ่ะใช่เรานะ ยังไม่ใช่เรานะ โหเราตายเลย เล่นอีกรอบหนึ่ง เล่นอีกรอบหนึ่งเลย เล่นอีกรอบหนึ่ง นะ เอาเป็นหมวดนี้แหละ ดูกันว่าใครจะเป็น ผู้ชนะ คนนี้เลยแหลก อ้าวตาย เออ เออเอ้ย คนนี้ คนนี้คนนี้ อ่ะ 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 ได้1คิวแล้ว ได้มา1คิว โอ้ยตาย ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ไปแล้ว